สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คือแบบ ตอนนี้ใช่ไหมคือ Phach กะว่าจะมาทำคลิปแบบไอชาแบบดีๆ มาเจอแวนป่า แวนมันมาขอป่าดูดิทุกคน
ตัวเดียวพอเพื่อนเอ้ย ไม่สองตัว
เริ่มหงุดหงิดแล้วอะเริ่มหงุดหงิดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ ฉันจะเล่น jungle จะเป็นยังไงไปเราดูในเกมค่ะ โอเคค่ะทุกคนทีนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วนะคะ เราจะไปเล่นกลางกันนะคะวันนี้ คือแบบเราจะมาเล่นแบบไอชาแบบป่วนสุดๆเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าแบบจะป่วนได้ขนาดไหนนะคะ มาดูมาดู เลิศ โอเค
I need backup.
เราจะ เอาสิเอาได้ด้วย ยกไปหนึ่ง โอเคโดนโดนโดน ตอนนี้นะคะน้องเขาเชียร์กลางให้เราสตันมาก็สตันกลับไม่กลัว
Been defeated.
เดี๋ยวเราเคลียร์กลางเข้าไปเติมบนค่ะตอนนี้
An ally has
โมโหแวนอะ
defeated.
แต่ก็จะมาเถินไม่ลงเลย ฮายาเตะจะเข้าไหมเข้าไหมเข้านะเข้า โอเคฮายาเตะมาช้า ไม่เป็นไรมังกรมังกร โอเค เลิศ
Dragon.
ไอชาถ้าเล่นดีๆมันก็โหดนะแต่ หาเล่นค่อยกากเลยอ่ะ กินลงไปก่อนแล้วกัน มันไหลเข้ากลางว่ะ เอาดิ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. Attack the enemy.
เดี๋ยวให้กลับบ้านเราเลือกกันดีกว่า ช็อตเมื่อกี้คือสวยมากคือเราหลักให้เพื่อนอ่ะเฮ้ยมันแบบสวยจริงๆช็อตเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
กูมาช่วยเฉยๆแหละมึงก็ลาดกูแม่ง เบื่อแวนว่ะ
Clear the minion wave.
ว้าวกลับมาโคตรปั่นป่วนนะเอาจริง ปล่อยไปไปเอาสิเอาสิเอามา
Enemy bloodbath.
เอาชักมาก็หามาเอาดิ เอาดีช็อกมาก็ขังกลัวอะไร
Your team has destroyed a tower.
อู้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 
Been defeated.
ฟิกเกอร์ติดหิน
You have been defeated.
ฟิกเกอร์ติดหินนะทุกคนคือแบบ ถ้าฟิกเกอร์หนีได้ก็คือรอดอะแล้วดู นาคอสทำหาอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ย จีจี้พร้อมปะทะมากอะจีจี้ถามมาก่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
จีจี้ไหนโอเคจีจี้ ถึงว่าจีจี้ตาย เคลียร์กลางก่อน บ้านหนึ่งคน โค้ชโคตรโหดอะ โอ้โห
Legendary. Bloodbath.
กดแชร์ไว้ก่อนว่ามันต้องเซฟ โดนโดนโดน อ๋อแล้วก็ไปสองนัด โดนโดนโดนเจ็บหนักมาก
You have defeated an enemy.
ไปเลยไปดูจีจี้ลูกโซ่ตัดมัน เลิศ วันนี้นะคะก็มาประมาณนี้นะคะหนึ่งคลิป ก็ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Phach ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย